อ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ถ่ายทั้งวิดีโอทั้งภาพนิ่งเลย อ่ะ
โอเค ทุกวันไลฟ์สดส่งได้ครับ
หรือก็ต้องที่เรา นี่ ไม่ให้ความรู้ ไม่หลับ มาได้
ถ่ายเนี่ย นี่สามคนไอ้คิมไม่ถ่ายเนี่ย คิมมานี่มา
ทำไมอ่ะนี่ได้
อัพแปดเขาไม่ถ่ายมึงก็มาตรงนี้
นี่ไง
คิมนี่
อ่ะ ยืนถ่าย
ลุงก็
<laughs> อะไร อ๋อจะถ่ายภาพนิ่งภาพนิ่ง
ถ้าถ่ายเป็นภาพถ่ายเป็นภาพนิ่ง
ต้องให้ถ่ายได้ด้วย
ครับถอยไกลนิดนึงไหม ครับไหนดูดิ
อ๋อ นี่อ๋อยังใช้กล้องตรงนี้เหรออ๋อเขาจะถ่ายให้
ไม่ใช่อันนั้นก็ถ่าย
อ๋อ
ไม่ได้ต้องเป็น
เขาจะไปปริ้นให้
พิมพ์2 นาที
ก็เหมือนกับเซเว่นเส้นน่ะเนี่ย
เอายัง
เอาจิ Happy birthday to you Happy birthday to you อ้าวอะไรวะ
Happy
Birthday Happy birthday Happy birthday to you
เชียร์เชียร์ ไว้เจ้าภาพจงเจริญ เอ้ยปุ๋ยบ้างอันนี้น้องไปน้องไป